โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ในเกม All Star Tower Defense เนาะก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัว สุกุนะนั่นเองครับผมก็เป็น 6 ดาวตัวใหม่นั่นเองนะผมใน patch นี้นะ เป็น 6 ดาวที่เหมือนจะไม่มีอะไรหวาเลยครับ ผมคิดว่ามันน่าเศร้าเนาะตัวนี้เนาะเป็น 6 ดาวทั้งทีแบบดูไม่เหมือนไม่มีตัวไหนเก่งเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่าตัวเนี้ยแม่งน่าทำไหมนะเพราะ จากที่ดูมาคือผมคิดว่า 5 ดาวบางตัวที่แรงกว่าอีกนะ6 ดาวตัวนี้นะ ก็ใช้ยูจิครับผมใช้ยูจินะซึ่งผมย่อยไปหมดแล้วนะใช้ยูจิทำนะผม2ตัวมารวมกันก็จะได้สุกุนะแล้วก็ใช้พวกเศษจากเรื่อง ในเรื่องของ มหาเวทผนึกมารนะผมก็จะมีตัวพวกเนี้ย เห็นปะ ตัวพวกคำสาปพวกนี้ผมก็ไปหาดอกเอานะผมก็ น่าจะมาทำได้นั่นเองก็ใช้ไม่เยอะผมใช้1 2 3แค่นี้เอง โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ ขอเข้าแมปแป๊บนะผม ตัวนี้มันเป็นตัวที่ สามารถเล่นเนื้อเรื่องได้นะส่วนตัวผมคิดว่าน่าเล่นเนื้อเรื่องได้ประมาณนึง แต่ถ้าเล่นเนื้อเรื่องจริงๆ ผมแนะนำเล่นตัวนี้ดีกว่ามั้งไอ ยูสุเกะเล่นยูสุเกะจะดีกว่าครับ เพราะมันตีนานนะผมนะมันตีนานมาก แต่ถามว่าแรงไหมdamage ที่ได้คือมันแรงจริงครับผมแล้วถ้ายัดออฟไฟไปก็จะแรงอีกเนาะ ซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ยัดนะครับ เนี่ยเห็นปะวาง500ใช้ค่าคอร์สในการวาง500เองน้อยมากนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันน้อยมากแล้ววงค่อนข้างกว้างครับผม ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับออฟไฟกับออฟระยะมากเลยครับ เห็นไหม แล้วมันตี circle นะครับผม ดีนะผมว่าดีอยู่ ผมวางสักประมาณนี้แล้วกัน เพราะมันตีนานเนาะมันก็ต้องวงกว้างเป็นเรื่องปกติ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวที่ผมเอารีวิวนี่คือเลเวล42ครับผมก็ไม่ได้เยอะไม่มากกลางๆครับผม ก็ base damage ก็คือ 1,690 เลยนะเยอะมาก ระยะโจมตีอยู่ที่50ครับผม10วิโจมตี1ครั้งเหมือนเนเทโร่เนาะตีนานมาก ทรงที่ตีเป็น circle นะผมก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะเล็กๆอันนี้ใหญ่เท่ากับพอๆยูสเกะขั้น2เนาะที่อัปเกรดขั้น3อ่ะ โอเคเดี๋ยวก็ น่าจะฟาร์มตังก่อนนะฮะ ต่อจากนี้ฟาร์มตังก่อนนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ได้ตังแล้วกันแล้วเนาะ ได้ตังแล้วประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาใหม่ครับผม โอเคมาทุกคนผมก็เรียบร้อยบูมาตันแล้วนะโอเคผมจะมาเริ่มวาง ตัวใหม่เลยแล้วกันมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหม หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยยิ้มๆเปียๆคือท่าโจมตีก็จะเป็นปล่อยไฟนะผมเป็นท่าปล่อยไฟนะ ป่ะสุกุนะท่าปล่อยไฟ เป็น circle แบบนี้แหละอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผม เป็น circle นะผม damage ก็ไม่ได้เยอะเนาะ ขั้นวาง500ผมเดี๋ยวผมจะอัปเกรดกันเลยเนาะอัปเกรดขั้นแรก800นะครับผมเพิ่ม damage มา 1,900 นะ อัพเลย โอเคอัพทั้งหมด6ขั้น7ขั้นอัพเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมอัพไปรัวๆเลยกันเนาะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะผมอัพขั้นที่2ใช้เงิน 1,500 บวก damage 2,500 ไอ 2,800 อัพไป พอมาอัพขั้นที่3ครับคุณ เพิ่มระยะมาอีก5แล้วก็บวก damage 3,000แล้วก็จะเปลี่ยนท่าโจมตีแบบใหม่นะครับผม ใช้เงิน 1,500 นะปั๊บ อัพไป ก็จะเพิ่มระยะมาเดียวเนาะแล้วก็เพิ่มเปลี่ยนท่า ท่าก็จะเปลี่ยนเป็นท่าแบบ เชือดเฉือนนะผมเหมือนเป็นมีดมาเชือดเฉือนฟันเองเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากเอฟเฟกต์มันก็ เท่ดี แต่ตีนานไปหน่อยแค่นั้นเองข้อเสียมันคือมันตีนานไป อัพขั้นต่อไปขั้นที่4ใช้เงิน 1,500 damage บวก 3,500 อัพเลยครับผม ขั้นมันเยอะนะขั้นอัพมันเยอะ ขั้นต่อมาบวก damage 3,500ครับผมใช้เงิน 1,500 นะใช้เงินน้อยนะผมว่า ขั้นที่5ปุ๊บโอเค ขั้นนี้ก็ เปลี่ยนท่าอะไรเห็นไหมทุกคน ฟิงกลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมาร คือทรงตีมันประมาณนี้เลยทุกคน circle ใหญ่ประมาณนี้นะเท่าคูมาเลยนะครับผมเนี่ยเท่าคูมาเลย อาณาเขตมันประมาณนี้เลยทุกคนมันตีโดนหมดเนี่ย แอนิเมชันหายปุ๊บก็ตีใหม่ได้เลยอะเท่ดีครับ มาอัพขั้นต่อไป ก็จะใช้เงิน 2,000 ขั้นที่6นะผมแล้วก็จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 7,000 เปลี่ยนท่าอีกแล้ว ปุ๊บมันจะเปลี่ยนยังไงผมไปดูหน่อย รู้สึก อ๋อ ท่าเหมือนเดิมเลยทุกคนไม่เปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนท่าแล้วมาเขือแล้ววะ ท่าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน อัพขั้นต่อไปขั้นที่7นะผมใช้เงิน 2,000 นะเพิ่ม damage มา 7,000 ทีนี้ผมบอกไปมันเหมาะลุย story ครับผม story เล่นได้นะตัวนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลย จะตีนานแต่ damage มันหนักมากเลย ขั้นสุดท้ายใช้เงิน 2,000 นะผมเห็นปะ ก็จะบวก damage มาเดียว 9,000 ห้วนๆเลยนะ อ่ะ สุดเท่านี้ทุกคน damage อยู่ที่ 41,000 ประมาณนี้นะตือเวลยังไม่ตันนะผมเวล40นะ แต่ผมว่าวาง buff ให้ดูแล้วกันว่าจะ ขนาดไหนกันเชียว โอเค base อยู่ที่น้ำตันนะผมอยู่ที่ 41,000 นะ ลอง buff ดู ก็จะอยู่ damage ที่ 123,000 เล่น story ได้ดีเลยครับทุกคนอันนี้ความคิดผมนะ ตัวนี้เล่น story ได้ดีเพราะ damage มันหนักเว้ย damage มันหนักมาก ถึงมันจะตีเป็น circle เกิด damage หนักมากใช้เสริมสามารถใช้แทนมาบอโคนันได้ใช้แทนโคนันได้อะนะ แต่โคนันตีเร็วไง ผมขอปิดเสียงแป๊บนึงนะครับผมโอ้โหหนวกหูมาก ท่าตีมันดังมาก ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนสำหรับสุกุนะนะ เป็น6ดาวที่ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาไม่ควรมี skill กดให้ผมอะ เหมือนการกลางอาณาเขตที่จริงๆอะ เนี่ยกลางอาณาเขตปุ๊บแล้วก็โดน damage เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยพอได้เนาะก็กดทุกอาณาเขตเนี่ย กดปุ๊บแล้วก็เฉือนไอ้มอนคนนี้ให้ติดเลือดไหลอะมันยังจะดีกว่าเว้ย เพราะ skill มันติดเลือดไหลใช่ปะล่ะ ในอนิเมะเนาะมันควรจะมี skill กดปุ๊บแล้วให้ติดเลือดไหลไป น่าจะโอเคนะมันอย่างน้อยมันห้วนไปอะมันตีโง่ๆเลยอะ ไม่มีอะไรดีเลยอะเขาเข้าใจไหมทุกคน คือในแผ่นเนี้ยผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ย5ดาวดีกว่าไก่5ดาวเก่งกว่าอีกนะ damage มันเยอะก็จริงไว้แต่5ดาวอ่ะเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยผมเล่นตัวนี้ดีกว่าไปรอผมเล่นตัวรอดีกว่าอีกอะ คือตีนานพอๆกันไม่แค่ damage ไอ้ตัวเนี้ยมันมากกว่านั่นเอง เห็นปะ ผมเล่นรอดีกว่านะแรงกว่าเยอะตีแอร์ได้ด้วยไอ้นี่ตีแอร์ไม่ได้นะทุกคนนะ สุกุนะตีแอร์ไม่ได้นะตีได้แค่พื้นนะผม เขาบอกเขาจะ buff นะผมไม่รู้เขา buff มายังนะ รอเหมือนกันว่าจะ buff ได้ดีกว่านี้ไหม โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ครับผมก็ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมครับผมก็วันนี้ก็ไปแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยเนาะจะเพื่อการแจ้งเตือน ไม่ว่าจะ stream หรือการลงคลิปนะผมจะได้เข้ามาดูก่อนหรือยัง กันมาดูก่อนนะครับผมก็ไปละ ผมง่วงเงมาก <laughs> ง่วงไปละบ๊ายบายครับ